สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีน VIP เช้า VIP บ่ายนะคะ ประจำวันที่ 17 กรกฎาคม 65 เนาะ ก่อนอื่นทางช่องคือ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคำเตือนจากทางช่องน้ำเพชรพารวยนะคะ สำหรับตัวเด่น ก็คือ 2 กับ 5 ตัวรองก็คือ 4 กับ 7 20 21 22 24 25 27 29 51 52 56 57 58 59 เน้นรูดตัวเด่นเอานะคะ ตัวรองก็คือ 4 กับ 7 ก็ 4 2 4 3 4 5 4 7 4 9 7 0 7 1 7 2 7 4 7 5 7 9 5 2 7 2 5 4 5 4 7 4 7 1 7 5 1 เนาะ จับคู่ไขว้ก็ 2 5 5 2 2 4 4 2 2 7 7 2 7 5 5 7 4 7 7 4 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะทั้งเช้าทั้งบ่ายเด้อ จับคู่ซื้อเอามันง่ายดีเนาะ ถ้าไม่งั้นก็รูดตัวเด่นเอานะคะ ตัวรองถ้าจะเข้าก็เข้าตัวหัวตัวท้ายเด้อ อาจจะเป็น 4041 หรือจะ 7071 หรือจะเป็น 4979 อย่างนี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะ พากันกดไลค์ให้มั่งเถิดดูกันเฉยๆนั่นน่ะ กดไลค์ไม่ถึง10คนเลย ไม่ใช่ว่าไม่ถูกนะก็ถูกอยู่เนอะบางวันก็เข้า3ตัวตรงๆ2ตัวบนล่างด้วย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ